ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกับก้าวไกลชัยชนะเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก้าวก็จะพาไปซื้อส้มตำนะครับผมคือ ส้มตำคือร้านนี้ มีคนถ่ายลงเพจนะครับผมว่าถ้าอยากกินส้มตำอร่อยไม่ต้องไปห้างครับผมคือร้านนี้ก็อร่อยได้นะครับผมคือในซอยโยธินพัฒนานะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านพี่เขาแล้วนะครับผมคือร้านพี่เขาชื่อร้าน พันล้านรสเด็ดนะครับผม พันล้านรสเด็ดคือร้านพี่เขาเนี่ยก็จะขายหมดประมาณ11 โมงถึงเที่ยงก็คือหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก้าวก็มาประมาณ10 โมงเช้านะครับผมคือมาก่อนนะครับผมซื้อไปเป็นอาหารเที่ยงนะครับผม ถ้าใครอยากจะลองซื้อไปกินที่บ้านนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับผม ตรงข้ามกับร้าน1,700นะครับผม ผมก็สั่งไปเป็นตำไทยนะครับผมเป็นเปรี้ยวหวานครับผม ทุกครั้งพี่จะจอดอยู่นี่เลยไหมครับ
จอดอยู่นี่ครับผมมา7 โมง ประมาณ7 โมงครับมาจอดตรงนี้ครับผม
วันหนึ่งวันหนึ่งนี่คือ ประมาณเวลาไหนพี่ได้กลับบ้านนะครับ
ประมาณ 11 โมง
แบบ
ครึ่งหรือไม่ก็เที่ยงครับผมประมาณเนี้ย
คือขายหมดเลยใช่ไหมพี่
ไม่เกินเที่ยง ครับผม
ประมาณ11 โมงขายหมดนะครับผม
ครับผม ส้มตำนะครับ ครับ
ที่มีคนเอาร้านพี่ไปลงเพจพี่รู้สึกยังไงบ้างพี่
ก็ยังไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่า <laughs> เดี๋ยว
พี่ดีใจไหมอ่ะ
ก็ ดีใจครับเพราะว่าจะได้มีคนรู้จักเยอะๆ
ครับผม